อ๋อ อยากให้ไปดู <laughs> เออ เดี๋ยวไป
ถ้ามึงจะไปเที่ยวหากูไปดูมึงต้องไปอยู่หางเรือหางเก็บมองเห็นอยู่หรอ
ได้ได้พ่อ
เที่ยวหากูนะกูเหงาพ่อบอก
หายกูไม่ได้เอาน้ำเข้าเอาน้ำเข้าก็ปล่อยในบ้านได้ จะตายอยู่ระยะแถบนี้มันจะเขียวอยู่แถบนี้ ปล่อยเที่ยว
เดี๋ยวผมออกไปก่อนนะพ่อ เดี๋ยวจะเอารถออกมาขวางพ่อ
ฮะ 2 โมงยังไม่2 โมงเดี๋ยวต้อง5 นาที5 นาที
อ๋อเดี๋ยวค่อยไป เอารถไปเก็บ
ก็เอาออกไปก็ได้มันก็เปิดประตู
อ๋อเหมือนเตรียมอยากจะออกกันแล้วอะ
ก็ปล่อยทุกวันระยะนี้กว่าจะไปถึงยาก่อน ถึง3 โมง
เออ ไม่ได้เอาหมวกมาให้พ่อเลย เดี๋ยวตอนเย็นแล้วกัน หมวกดำ
เนี่ยโต๊ะกูเนี่ยเอาไปเขาด้วย
เออ ลืม ขี่แต่แล้วมึงอะเปลืองน้ำมัน น้ำมันมึงอันนี้ไง
เอาดีครับ
ไปไหน เขาคุยกันนี่เหรอ
ไม่รู้
<laughs> เธออะไรตูนหัวเต็มเลย ปัดปัดหน่อย ไม่มีใครคุยกับเธอแล้ว เธอนานๆจะมามันลืมเธอหมดแล้ว ตัวอะไรเนี่ย ลูกวัว ลูกวัวปะเนี่ย ใช่ไหม
ฮะใช่ใช่ใช่
ใช่ลูกวัวปะ
ไข่ดำด้วย น่าจะลุยหน้า
ไข่ดำเหมือนใคร ฮะ
แล้วตูดดำด้วย
แล้ว ทำไมตุหันเหมือนไอหมูปิ้ง ลูกน่ะ ไอหมูปิ้งตัวไหนวะ
ก็ไอหมอกครับ ไอหมอกครับ เหลือไอหมอกตัวเดียว
ไอหมองตัวเดียวเพราะโชคเสียไปแล้ว อีก้า แม่มึงมีบ่อน้ำมันเงี้ยฮะ ขี่ระวังระวังด้วยนะ อันตราย เราระวังคนอื่นเขาก็ไม่ระวังนะ เอาอีก้าเดี๋ยวก็ลงคลอง <laughs> เสียวแทน ยกหน้าให้ดูดิ ยกหน้าได้เปล่า อะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่านะ <laughs> ตอนนี้เราแม่มึงอันนี้แน่ ทำไมนมมันตันวะหรือมันเพิ่งมีลูกเลย
อ๋อ ลูกมันตัวเล็กสุดอีขาวโอ้ยนี่แหละ
อ๋อ
ตรงเนี้ยบาร์มันเลย
ขี่ไปขี่มาอยู่นี่
อ้วน
บ้านแม่งมีบ่อน้ำมันเหรอ เฮ้ย มามามา จุ๊จุ๊ เงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบ เอ๊ะอายะอายะสบายดีไหมคะ สบายดีเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย